สวัสดีเจ้าเพื่อนๆทุกคนเจ้า ง่ายๆนะเจ้ารักบ้านเกิดสาวเหนือวันนี้ง่ายๆพาเข้าเข้าป่าเที่ยวชมป่า เดี๋ยววันนี้ตัวง่ายๆไปพอนะเจ้าว่าที่เรามาชมป่า วันนี้เราจะเจอไอ้อย่างพ่องนะเจ้าแต่ที่แน่ๆคือเรามาหาหน่อไม้กัน มาหาหน่อไม้อีกแล้วเจ้า เดี๋ยวตัวง่ายๆไปนะเจ้าว่าเขาจะเจอไอ้อย่างพ่องเนาะเดี๋ยวเจอไอ้อย่างที่มันดีๆเดี๋ยวง่ายๆจะเอาให้พอดีๆแปลกๆนะเจ้าไปตัวไปเลย ที่เราเดินทางมาสิ่งแรกที่เราเจอในวันนี้คือดอกเห็ด แต่มันมีแค่ดอกเดียว แต่ว่า ขามันอะ เปาะขามันไม่เหนียวน่าจะเป็นเห็ดพิษเจ้าบไดีกินนะเจ้าเห็ดแบบนี้เราต้องสังเกตด้วยนะเจ้าเวลาเขาเขาเข้าป่าเวลาจะเก็บเห็ด ถ้าเห็ดตีนมันเปาะนะเจ้ามันจะเป็นเห็ดพิษนะเจ้า ไปต่อค่ะ อันนี้คือในป่าไผ่ เขาฮ้องว่าป่าหน่อไร่เจ้า มันจะเป็นหน่อหางเล็กๆ เริ่มเหนื่อยแล้วแต่ เรายังไม่เจอหน่อไม้สักหางเลย แล้วเราก็ต้องเดินหากันต่อ
เจอต้นไม้ใหญ่มาก
ตอนนี้เราเดินมาเข้ามาอยู่ในป่าไผ่ เราเพิ่งเจอ เจอหน่อไม้หางเดียวเจ้า แต่ว่าเราจะเจอต้นไม้ใหญ่สวยๆกลมๆอ่ะเยอะมากเลยตรงนู้นก็เหมือนกัน ดูสิทุกคนข้างหลังนู้นเห็นไหม มองเข้าไปตรงในต้นข้างในนู้นต้นไม้จะใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่าเจ้า โอ้โห นี่ ดูต้นไม้ใหญ่ นี่ตรงนี้ก็ใหญ่แต่ต้นอะไรเราไม่รู้จักนะเจ้าเขาบอกผู้เจ้าว่าคือต้นอะไรอย่าง ไปเราไปหาหน่อไม้กันต่อ เดี๋ยวจะมาได้กินเจ้า ดูตอนนี้เหงื่อออกเต็มเลย ร้อนมาก ทุกคนตอนนี้เราตอนนี้เรามาเจอตรงที่มันมีหน่อไม้เยอะๆแล้วเห็นไหม นี่ ตรงก่อนเนี่ยก่อนนี้เราได้อยู่ประมาณห้าหกหางนะเจ้าเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในอีกน่าจะมีเยอะกว่านี้ เดี๋ยวเราเคยไปพอกันเจ้าไปเที่ยวชมป่ากันเตย ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในป่าหน่อเริ่มเข้ามาลึกเรื่อยๆแต่ว่าเรายังไม่เจอหน่อที่แบบว่ามันออกเยอะๆมากๆ
เต็มเป้าแล้วไง
<laughs> ได้หลายเนาะ พี่พายเอาเปิดน้อยมาอย่าเพื่อจะเต็มเปิ้ลแล้ว
อย่างมัน
แต่ของเราอ่ะได้อยู่ประมาณสัก น่าจะไม่ถึงยี่สิบหางเนาะ แต่เราก็จะเดินไปเรื่อยๆถ้าเขาเต็มเปิ้ลก่อนเขาจะต้องมาช่วยเงื้อๆเอา ช่วยก็มาด้วยกันก็ต้องช่วยกัน จะใจดำเหรอเจ๊ใจดำไม่ได้นะ ดู ขนาดในป่านอแต่ว่า แต่ว่าเหงื่อนี่แบบว่าเต็มหัวเลยเจ้าผมนี่เปียกหมดแล้ว ไป เดี๋ยวเราเดินไปต่อดูดิมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ต้นไม้ใหญ่ก็จะมีเป็นบางช่วง แล้วก็ จะมีป่าหนอ เจอไหมข้าวหลาม นี่เราเจอต้นสมุนไพรตัวเนี้ย นี่เขาเรียกว่า ว่านตีนหุ่ง ว่านพญาหุงไม่ก่อถ้าจำบ่ผิดนะเจ้า ไปไปต่อเขาไม่รอแล้วเขาขึ้นไปข้างบนแล้ว ทุกคนตอนนี้เรามาเจอดอกไม้ ดอกไม้แบบนี้ เดี๋ยวก่อน นี่ ดอกไม้ป่า อันนี้เป็นห้องว่าดอกข้าวกำ เนี่ย เขาจะ เห็นเขาบอกว่าเขาเอาไปใช้ทำขนมนี่เจ้า มีเพียบเลย เยอะแยะเลย โอ้โห เต็มเลยเจ้าดูข้างหลังนี่ก็แม่นหมดเลย เนี่ย ดอกข้าวกำ เยอะมากเลยคนสมัยโบราณหรือว่าคนสมัยก่อนนู่นน่ะถ้าเขาต้องการแบบสีข้าวสีออกม่วงๆเนี่ยเจ้าเขาจะเอาอันเนี้ย เอาไปแช่น้ำเอาไปตำๆแล้วก็ เอาไปแช่น้ำไว้แล้วก็จะเอาไปแช่ข้าวเนี่ยเจ้าข้าวมันก็จะออกมาเป็นสีม่วง นี่ ดอกอยู่ประมาณนี้เจ้า ไปเราไปกันต่อเราจะมาเอาหน่ะเจ้า เพื่อนเพื่อนบอกว่าเจอเห็ดเจ้าเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันเป็นเห็ดชนิดไหน เห็ดกินได้ไหม อ๋อกินได้อยู่นี่ ขอห้องว่าเห็ดตาบ เดี๋ยวเอาให้พอเลยเจ้า นี่เจ้าอันนี้เป็นห้องว่าเห็ดตาบ อ่ะดอกนี้มันหักอยู่แล้ว เป็นแบบนี้ เห็ด อันนี้เป็นห้องว่าเห็ดโคนตาบ สังเกตง่ายๆมันจะมีจิกแหลมๆอยู่ตรงนี้เขาห้องว่าเห็ดโคนตาบ เอาไปกินได้เอาไปปิ้ง บอกว่าโอ้ยยิ่งปิ้งนะยิ่งลำเลยเจ้าเอาไปปิ้งมาแบบกินมันจะหอมขนาดเลยแต่มันเจอแค่สองดอกอ่ะจะเอาก็จะเอาปิ๊กบ้านก็ มาเอา ถ้าเห็ดดีกินนะเจ้าขามันจะเหนียว ฮะ
มากะ
เพื่อเพื่อเจอหลายดอกเหรอ
เข้าละ เข้ามามัน
เจอนี่สองดอกเจ้า
อยากจะเข้าอยากจะเข้า
ตอนนี้พักกินข้าวก่อนเจ้า <laughs> กินข้าวอย่างใบน้ำปู <laughs> กินง่ายอยู่ง่ายกินง่ายคนป่าอยู่ป่าต้องกินแบบนี้เจ้า ใบใบน้ำปูอย่างคนปั้นเนี่ยก็
ก็จะหมอไปอยู่ให้ก็
จะไปหาหน่อต่อแล้วเจ้า
น้ำปูเจ้า มาป่าต้องกินน้ำปูพกง่ายกินง่าย <laughs> ตอนนี้เราต้องเติมพลังก่อน
ทุกคนแล้วเราก็เจอ แล้วเราก็เจออันนี้
ละหันก่อนก็เอาเตี้ยเดี๋ยวก็มา
เออ ทุกคนเราเจอเห็ดตับฟานเจ้ามันจะออกสีแดงๆเราเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันแต่เปิดเพิ่นบอกว่าเป็นเห็ดตับฟานเดี๋ยวจะเอาให้พอนะเจ้า นี่เจ้านี่คือเห็ดตับฟานสีแดงๆ เดี๋ยวเราจะไปหาหน่อไม้กันต่อแล้วเราจะกลับมาเก็บนะเจ้าหายากมากเลยเห็ดเนี่ย ไหนขอมึงตั้งไหนแล้วนะกูหลงแล้วปุ้นนั่น เห็นไหมหลงทางแล้ว ตอนนี้เราหลงทางนะเจ้า เรากำลังจะเดินกลับพยายามหาทางกลับทางเดิม เดี๋ยวระวัง
ก้อยก้อยย่างกันได้เลย
ตอนนี้เราเดินมาหาทางออก เจอแล้วเจ้าเพราะเราเห็นรอย เห็นรอยหน่อมาหน่อที่เขาหักกล่องไว้อยู่ แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วเจ้า ทางมันโล่งๆ เอาละแต่ตีเขาป้าเฮ็ดนั่นเหรอ ตอนนี้เนาะ โอ้ยเส้นนี้กะใจกะฝน ฮะลุ่มปุ่นน่ะเนาะ ที่เขาป้าเฮ็ดน่ะ โอ้ตอนนี้มืดมากเลย
อ๋อขอฟันเขาใน
อืม
นี่มันปลาแกแล้ว
โอ้ย เราจะต้องแมปโอ้ย โอ้ย <laughs> เราจะต้องแมปเป็นห้องว่าแมป แมปเพื่อลอดช่องว่างแคบๆมันแคบแต่นะเจ้า นี่วันนี้พากันมาเอาหน่อหรือมาผจญภัยวะเนี่ย
ได้
ดูดูข้างหลัง ข้างหลังแมปดีๆเด้อ นี่คือมาจิ้มเจ้าไผ่หูเจ้าห้อง กินได้ คนอันนี้เป็นห้องว่ามาจิ้ม ให้ดูชัดๆใกล้ เวลาเรา มันจะอยู่ในป่าเวลาเราเดินป่ามาหรือว่าเราไม่มีน้ำกินหรือว่าเราหิวน้ำเราก็จะกินสามารถกินหมากอันเนี้ยทดแทนได้ กินแล้วมันจะชุ่มคอ มันจะชุ่มคอแล้วเวลาเราลืนน้ำลายลงไปแล้วมันจะหวาน ยิ่งถ้าเขากินน้ำตามลงไปตัวน่ะมันยิ่งหวานเลยเจ้า อร่อยมากตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับแล้วนะเจ้า คิดว่าหน่อไม้วันนี้เราคงจะได้ไม่เยอะเพราะว่า เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอ่ะแต่ป่าไผ่น่ะเยอะมากแต่ว่ามันบ่ค่อยมีหน่อไม้ แต่วันนี้เราได้หลายอย่างเลยเราได้ทั้งมาจิ้มทั้งเห็ด แล้วก็ได้หน่อไม้ก็คุ้มค่าอยู่นะเจ้า
เอ้าสองหางไงไง เออแล้ว
เจ้าตอนนี้พวกเราเดินออกมาจากป่าหน่อไม้ <laughs> ในป่ากันแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเราจะเอาหน่อไปล้าง ที่ลำธารที่ลำห้วยนะเจ้าแล้วเราก็จะกลับบ้านกัน แล้วเรา เราก็จะเอาหน่อไปทำเป็นหน่อเผาที่เราจะเก็บไว้นานๆเป็นปีเลยนะเจ้า เดี๋ยวรอดูนะเจ้า เดี๋ยวคลิปหน้าจะให้ดูวิธีการทำหน่อเผา ที่เราจะเก็บไว้ได้นานๆนะเจ้า แต่สำหรับคลิปนี้วันนี้คลิปเดินป่าหาหน่อไม้ แล้วก็เจออะไรเยอะแยะมากมายสำหรับวันนี้ง่ายๆลาไปก่อนแล้วเจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ง่ายๆไปนะเจ้าสำหรับสาวดอยคนนี้ เพื่อเป็นกำลังใจเจ้าสำหรับวันนี้ง่ายๆไปแล้วเจ้า สวัสดีเจ้าบ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ